ท้องผูกในเด็กเล็กส่งผลเสียทั้งร่างกายและจิตใจทำให้หงุดหงิดไม่สบายตัว คุณพ่อคุณแม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ 5 วิธีป้องกันอาการท้องผูกในเด็กเล็ก ที่พ่อแม่จำเป็นต้องทำคือ 1. สอนให้ลูกกินผัก อาจปรับหน้าตาให้น่ากิน เช่น ทำเป็นซุปผัก คั้นเป็นน้ำผักผลไม้ หรือทำผักชุบแป้งทอดจิ้มซอสที่เด็กๆชอบก็ได้ 2. ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วทุกวัน 3. ฝึกให้ลูกขับถ่ายให้เป็นเวลา เช่น ช่วงเช้าหลังมื้ออาหาร 4. ให้ลูกวิ่งเล่นออกกำลังกายกลางแจ้งอยู่เสมอ ไม่เล่นมือถืออยู่หน้าจอนานๆ 5. ใช้นิทานช่วยสอนอย่างเรื่องปองแปงอือไม่ออกเล่มนี้ เด็กๆจะสนุกและเห็นตัวอย่างของปองแปงนำไปทำตามได้